เคยมีใครคิดไหมครับว่าทริปที่ตั้งใจว่าจะไปสนุกสนานกับเพื่อนเนี่ยบางทีมันอาจจะกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่เราจะไม่มีวันลืมได้เลย เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่การเดินทางไปตั้งแคมป์แบบธรรมดาธรรมดานี่แหละมันได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลเลย เฮ้ยพวกมึง ฟังดูเหมือนเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดาที่เพื่อนๆเขาคุยกันใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าคำพูดสั้นๆคำนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญทั้งหมดในคืนนั้น โอเคครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากกลุ่มเพื่อนนักศึกษา 4 คน อารมณ์แบบว่าแก๊งที่เน้นปาร์ตี้ เรื่องเรียนอะไว้ที่หลัง แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจกันว่า เออ ไปตั้งแคมป์กันดีกว่า ไปกันในป่าลึกทางภาคเหนือของไทยเลยนะกะว่าจะไปสัมผัสธรรมชาติแบบถึงแก่นกันสักหน่อย และในกลุ่มเพื่อน 4 คนนี้เนี่ยนะต้องบอกว่า character นี่ครบเครื่องมาก มีตั้งแต่คนที่เชื่อเรื่องลี้ลับแบบสุดๆ ไปเลย คนที่แบบไม่เชื่ออะไรเลยสักอย่าง แล้วก็มีเพื่อนที่ขี้ระแวงไปซะทุกเรื่อง กับอีกคนที่ขี้กลัวแบบสุดขีด ซึ่งไอ้ความแตกต่างสุดขั้วของแต่ละคนนี่แหละครับ มันกำลังจะกลายเป็นชนวนของเรื่องราวทั้งหมด พอเข้าไปในป่าลึก พวกเขาก็ไปเจอ location ที่คิดว่า เออ ใช่เลย มันเป็นลานโล่งๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่ยักษ์อยู่ต้นหนึ่ง สูงเด่นกว่าต้นอื่นๆในบริเวณนั้นเลย พวกเขาก็เลยตัดสินใจตั้งแคมป์กันตรงนั้นแหละครับ โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียวว่าสถานที่ที่เลือกเนี่ยเขามีเจ้าของเฝ้าอยู่แล้ว พอตกกลางคืนปุ๊บก็ตาม step เลยครับ วงเหล้าก็เริ่มตั้ง บรรยากาศรอบกองไฟก็เริ่มคึกครื้น เสียงคุยเสียงหัวเราะดังลั่นป่า ด้วยความคึกคะนองกันแบบเต็มที่เลย แล้วก็นั่นแหละครับ พอแอลกอฮอล์เข้าปาก ความกล้ามันก็มาเต็ม เพื่อนคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรเลยเนี่ยก็ลุกขึ้นประกาศก้าวมาดังลั่นเลยว่า คืนนี้ข้านี่แหละเจ้าป่าเจ้าเขา โอ้โห เป็นการท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าแบบตรงๆเลย พูดจบแค่นั้นแหละครับ เหมือนมีคนกดปุ่มปิดสวิตช์ความสนุกสนานคำท้าทายนั้นมีคนรับคำท้าเขาแล้ว แล้วบรรยากาศทั้งหมดก็เปลี่ยนไปในพริบตา คือจากที่เคยเสียงดังโหวกเวกป่าทั้งป่ากลับเงียบกริบลงทันที จนน่าขนลุก แล้วเพื่อนคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงอะไรแปลกๆ มันเหมือนมีสายตานับไม่ถ้วนกำลังจับจ้องมาที่พวกเขาจากทุกทิศทุกทาง ความรู้สึกมันบอกชัดเจนเลยว่า ตอนเนี้ยพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่กันแค่4คนอีกต่อไปแล้ว คนที่รู้สึกได้ก่อนเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น แล้วก็เห็นภาพที่ทำให้ช็อกไปเลยครับ คือเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณ นั่งอยู่บนกิ่งไม้สูงลิบเขารู้สึกทันทีว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เลยแอบย่องเอาเหล้ากับแกล้มเนี่ยไปที่โคนต้นไม้คนเดียว เพื่อจะขอขมาแทนเพื่อน แต่ทันทีที่วางของลงก็มีใบหน้าคนห้อยหัวกลับลงมา แบบว่าหน้าห่างกันไม่ถึงคืบ แล้วกระซิบข้างหูเลยว่ากูไม่เอา โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไปเขาวิ่งกลับเต็นท์ตัวสั่นเลยครับ แต่ก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง กลัวเพื่อนจะหาว่าเมาแล้วก็บ้าไปแล้ว แต่การปฏิเสธคำขอขมาในครั้งนั้น มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะว่าหลังจากนี้ต่างหากคือค่ำคืนแห่งความสยดสยองของจริง ที่พวกเขาต้องเจอ เหตุการณ์มันเริ่มพีคขึ้นตอนประมาณตี 1ครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือถาโถมเข้ามาไม่หยุดเลย เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเวลาให้พักหายใจกันเลยทีเดียว มีเพื่อนสองคนที่แยกตัวไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาที่เต็นท์ก็เจอภาพที่แบบประหลาดสุดๆ คือเต็นท์มันบวมเป่งออกมาเหมือนมีคนอัดกันอยู่ข้างในเป็น10 10คนเลย ด้วยความสงสัย คนหนึงก็เลยตัดสินใจรูดซิปเต็นท์เปิดดู แล้วภาพที่เห็นข้างในคือ โอ้โห ไม่ใช่คนครับ แต่มันคือฝูงวิญญาณจำนวนมหาศาลที่อัดแน่นเบียดเสียดกันอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย เจอแบบนั้นเข้าไปสติแตกสิครับ วิ่งโกยอ้าวไปที่รถกระบะเลยกะว่าจะขับหนีออกจากป่าให้เร็วที่สุด แต่พอสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่ง ปรากฏว่ารถมันไม่ไปครับ มันหนักอึ้งเหมือนมีใครมาถ่วงไว้ แล้วพอหันไปมองกระจกมองข้างเท่านั้นแหละ ก็ถึงกับเข่าอ่อน เพราะเห็นภาพวิญญาณนับไม่ถ้วนทั้งเกาะทั้งนั่งอยู่เต็มรถไปหมด ทั้งข้างนอกและข้างในเลย สุดท้ายพวกเขาก็ทิ้งรถแล้ววิ่งหนีตายกันออกมาจากป่า จนไปถึงวัดในหมู่บ้านใกล้ๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ และที่วัดนี้เองครับ ที่พวกเขาได้รู้ความจริงทั้งหมดจากผู้มีวิชาอาคมท่านหนึ่ง ผู้มีวิชาบอกว่าสิ่งที่พวกเขาไปลบหลู่เขาเนี่ยไม่ใช่ผีสางหรือสัมภเวสีธรรมดาทั่วไป แต่เป็นแม่ตะเคียน ซึ่งท่านเป็นรุกขเทวีที่ทรงอิทธิฤทธิ์มาก และสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขาไปตั้งแคมป์ทับที่ท่านอยู่นั่นเอง ทางรอดมีแค่ทางเดียวเท่านั้นครับ คือต้องกลับไปที่เดิม เพื่อทำพิธีขอขมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งพิธีนี้มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตของพวกเขาทุกคนเลย แล้วในวินาทีที่ธูปดอกสุดท้ายมันมอดดับลง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ จากท้องฟ้าที่มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกหนัก จู่ๆก็มีแสงแดดส่องลงมา ลมที่เคยพัดกระโชกแรงก็หยุดนิ่งสนิท ทุกอย่างเงียบสงบลง มันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ที่บอกว่าพวกเขารอดแล้ว ท่านอภัยให้แล้ว แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยคือคำพูดของเพื่อนคนที่ไม่เคยเชื่ออะไรเลย เขาสารภาพออกมาหลังพิธีจบว่า ตลอดเวลาที่นั่งสวดขอขมาอยู่เนี่ย เขามองเห็นแม่ตะเคียน นั่งจ้องมาที่เขาตาไม่กระพริบเลย พร้อมกับรอยยิ้มที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือรอยยิ้มแบบไหน ในที่สุด เมื่อคำขอขมาได้รับการยอมรับ สิ่งลี้ลับต่างๆ ก็หายไป กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ก็สามารถออกจากป่ามาได้อย่างปลอดภัย แต่แน่นอนว่าประสบการณ์ครั้งนี้มันได้ทิ้งบทเรียนครั้งสำคัญ เกี่ยวกับความเคารพไว้ในใจของพวกเขาไปตลอดชีวิต เรื่องราวนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยนอกจากกฎหมายหรือกฎของสังคมที่เราเห็นเห็นกันอยู่ มันอาจจะมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไปล่วงเกิน หรือละเมิดโดยเด็ดขาดเลย จริงไหมครับ แล้วทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆในครั้งต่อ